วณิพกทำนายฝัน ฝันเห็นแมว ผมชอบฟังคำทำนายฝัน ถ้าคุณชอบเหมือนผม เราเป็นเพื่อนกัน ฝันเห็นแมวหมายถึงอะไร แมวในความฝันมักสะท้อนถึงด้านที่อ่อนโยน และเป็นอิสระในตัวคุณ ในหลายวัฒนธรรมแมวเป็นสัญลักษณ์ของความลึกลับ สัญชาตญาณและสิ่งที่เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณ การฝันเห็นแมวจึงอาจเป็นข้อความจากจิตใต้สำนึก ที่เชื่อมโยงคุณกับความรู้สึกภายในและสถานการณ์รอบตัว ความหมายในแง่ต่างๆ 1. ความเป็นอิสระและความมั่นใจ แมวเป็นสัตว์ที่รักอิสระ การฝันเห็นแมวอาจสะท้อนถึงความต้องการที่จะเป็นตัวของตัวเอง หรือบ่งบอกว่าคุณกำลังพยายามค้นหาความมั่นใจในตัวเอง 2. ความลึกลับและสิ่งที่ซ่อนอยู่ แมวมักถูกเชื่อมโยงกับเรื่องลึกลับและสิ่งที่ยังไม่ปรากฏชัด ฝันนี้อาจหมายถึงคุณกำลังเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ต้องการคำตอบ หรือบางสิ่งที่ซ่อนอยู่กำลังจะเปิดเผย 3. ความรักและความอบอุ่น แมวมักเป็นตัวแทนของความรักและความสัมพันธ์ที่นุ่มนวล หากในฝันคุณสัมผัสแมวหรือเห็นมันเข้ามาใกล้ อาจหมายถึงความสัมพันธ์ที่ดีหรือความอบอุ่นจากคนใกล้ตัว ความหมายในบริบทต่างๆ ฝันเห็นแมวสีขาว เป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์และความสงบ ฝันนี้อาจบอกถึงช่วงเวลาที่คุณรู้สึกปลอดโปร่งและสบายใจ ฝันเห็นแมวสีดำ แมวสีดำมักเชื่อมโยงกับความลึกลับและความกังวลในใจ อาจเป็นสัญญาณให้คุณระวังบางสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือสะท้อนถึงความกลัวที่ยังไม่ได้เผชิญหน้า ฝันเห็นลูกแมว บ่งบอกถึงความสดใสในชีวิต หรือโอกาสใหม่ๆที่กำลังเริ่มต้นขึ้น ฝันเห็นแมวร้องหรือข่วน อาจเป็นการเตือนให้ระวังความขัดแย้ง หรือปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ หรือสิ่งที่คุณมองข้ามไป คำแนะนำจากความฝัน หากฝันนี้ทำให้คุณรู้สึกดี ลองสำรวจดูว่าคุณกำลังค้นพบความมั่นใจ หรือความสุขในชีวิตส่วนใด หากฝันนี้ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ อาจเป็นโอกาสที่ดีในการสะท้อนถึงสิ่งที่คุณอาจละเลย และมองหาวิธีจัดการกับมัน หมายเหตุ แมวในฝันเป็นสัญลักษณ์ที่เปิดกว้างต่อการตีความ ขึ้นอยู่กับบริบทในฝัน และประสบการณ์ส่วนตัวของคุณ ความฝันนี้อาจไม่ใช่เพียงแค่คำทำนาย แต่เป็นเครื่องมือให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น สำหรับเรื่องตัวเลข การฝันเห็นแมวมักถูกเชื่อมโยงกับสัญญาณของโชคลาภ หรือสิ่งลี้ลับที่กำลังจะเกิดขึ้น ขึ้นอยู่กับลักษณะของแมวในฝันด้วยเช่น หากแมวดูเป็นมิตร นั่นอาจหมายถึงความสุขหรือความสำเร็จที่กำลังจะมาถึง แต่ถ้าแมวดูดุร้าย อาจเป็นสัญญาณเตือนให้ระวังปัญหาที่อาจเกิดขึ้น สำหรับเลขนำโชคที่เกี่ยวข้องกับการฝันเห็นแมวมักมีเลขเด่นดังนี้ 4 8 7 6 เลขชุดที่นิยม 48 47 86 478 อย่างไรก็ตาม การตีความความฝัน และการเลือกใช้เลขนำโชค ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้โชคดี จบแล้วครับ ถ้าชอบก็ติดตามตอนต่อไป ขอได้รับความขอบคุณจากวณิพกทำนายฝัน โดย A Man Called Too นายตู่วณิพกออนไลน์ สวัสดีครับ